ไอ้เบ้เอ้ยเบ้อยู่บ้านป่าวะไอ้เบ้
เอ๊ะ
อ้าวไม่อยู่เหรอ
อยู่นี่กูอยู่นี่โอ้มึงไม่เห็นตาหรือไงวะเนี่ยตาบอดหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ กูหางานให้มึงได้แล้ว
ฮะงานอะไรวะ
ขันรถให้นาย
เฮ้ยได้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
50,000
50,000เลยเหรอ
เออ
เอ้ยใช่ไม่ใช่ก็พูมัน ใช่หรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่แล้วกูจะพูดทำไม
แล้วงานอะไรทำยังไงวะ
แต่ว่ามาต้องโลทูก่อน
โลทูอะไร
หน้าไงหน้าไงพอบอกว่าโลทูพูดถึงเงินสีหน้ามึงก็เป็นแบบนี้ไอ้เบ้มึงคิดดูนะจะทางงานมันก็ต้องโลทูก่อนมึงคิดดูนะเงินเดือนได้50,000มึงจะไปหาที่ไหนวะ
เออมันก็จีอ่ะที่มึงพูดนะโอ้ให้เยอะมากเลยนะเงินเดือนเออแล้วโต๊ะโลทูเท่าไหร่วะ
500,000
500,000เอ้ยบ้าหรือเปล่าวะ500,000โลทูอะไรวะเอ้ยนี่
ปะโถเอ้ยมันก็ต้องโลทูก่อนดิวะเออไม่เป็นไรมึงไม่เอาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเสนอคนอื่นก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กลับมาก่อนกลับมายืนที่เดิม
เออมันต้องแบบนี้เดี๋ยวให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใคร
ผมก็อธิบายก่อนดิเออกูต้องทำยังไงอ่ะกูต้องทำยังไงฮะ
รีโอมาโอมากูก่อน
500,000เลยเหรอวะ
เออ
เฮ้ยแล้วมันต้องทำยังไงวะโอยังไงวะมึงโกให้กูหน่อยดิ
มือนี่มีแต่เงินสมองไม่มีรหัสอะไร
เจ
เจ อันนี้ว่าเกิดเดทที่มึงชอบคนนั้นเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อีกคนนะเจ
เจ
มึงรีบโกเลยเออ
โอเค ไป
มึงโอแล้วใช่ไหมวะ
โอละ
ไปไหนอ่ะ
ไปซื้อโล่ไงเขาจ้างทักโคทันโล่ไม่ได้จ้างแค่โคขาเว้ย
กูไม่มีเงินกูเอาโอ้ยมึงหมดแล้วไงเมื่อกี้500,000อ่ะ
กูไปโคซื้อมึงไม่ใช่ไปโคซื้อพอกูซื้อเสร็จแล้วมึงก็มาเช่ากับกูเดือนละ50,000
อ๋อเหรอเออโอเคเดี๋ยวก่อนนะกูเปลี่ยนตัวแป๊บนึง
มึงเอาคันนี้แหละ
เฮ้ย400,000กว่าเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเดินดูก่อนเอา
อะไรของมือวะ
โอ้นี่ตลกนะเนี่ยตลกนะ
ทำไม
เห็นไหม เออ เฮ้ย แต่กูว่าคันนี้ดีว่ะเนี่ยจาก790,000เนี่ยโลเหลือ690,000เนี่ยเออคันนี้ดีนะเว้ย
มือให้กูยืม500,000แต่มึงจะเอาคันนี้ถ้ามึงเอาคันนี้กูต้องจ่ายเพิ่มอีก199,000เลยนะเว้ยกูไม่เอาหรอก
เฮ้ยป๊อมึงลองคิดดูดีๆนะเว้ยรถคันนี้มันโลตั้ง100,000เลยนะเว้ย100,000นี่เท่ากับเงินเดือนกู2 เดือนเลยนะมึงรู้ไหมกูปลูกมาสับปะหลาเนี่ย
ไอ้โซตีกูเป็นคนซื้อไม่ใช่มึงเป็นคนซื้อ
แต่กูอยากได้คันนี้
ถ้ามึงอยากได้มึงโอมาเพิ่มให้กูอีก250,000
โอเคได้เดี๋ยวกูแปะหนึ่งเดี๋ยวกูโอให้
รหัส7 7 7 7
เออกูรู้ของกู เรียบร้อยนะเอารอดู อยากได้คันนี้ คันนี้ดีเนี่ยโตโยต้าแอคคอร์เนี่ย
โอเคโอเค
ใช่ไหมโตโยต้าแอคคอร์นี่ไงแอคคอร์
ฮอด้า ฮอด้า
ฮอนด้าเหรอเอ้าเขาเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนไป2 ปีกว่าแล้ว
โอ้แต่ก่อนมาโตโยต้าแอคคอร์นะ
ใช่
โอเค งั้นขอดูภายในหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ไม่ใช่ภายในรถภายในน้องอ่ะ หยอกเล่ค่ะหยอกเล่
เชิญค่ะเชิญเชิญ
ไปเว้ยไปฉลองโลกใหม่กัน
เดี๋ยว กูว่ากูเสียเปรียบว่ะ กูเอาเงินให้มึงยืมใช่ไหมมึงก็เอาเงินกูไปซื้อรถให้ตัวเองแล้วกูก็ต้องมาเช่าต่อจากมึงอีกเฮ้ยกูเสียเปรียบนะเว้ยแบบเนี้ย
เฮ้ยเบสทำไมมึงขี้แบบนี้วะมึงขี้บัวสิ positive thinking มึงไม่รู้จักเหรอ มึงเงินเดือนตั้ง50,000เลยนะเว้ยเพื่อน มึงลองคิดดูนะกูเนี่ย โยตินี่เพื่อมือนะเว้ยตั้ง750,000เลยนะ มีเพื่อนคนไหนที่โยตินี่เพื่อมือไหมทั้งชีวิตกูเกิดมากูยังไม่เคยเป็นหนี้ตั้งแต่บาทเดียวเลยนะเว้ยกูนี่เสียใจมากเลยกูทำเพื่อขนาดนี้เพื่อนยังมาขี้เล็กขี้น้อยแบบนี้เหรอวะโอ้กูไปให้รถโชว์ดีกว่า
พ่อกูเข้าใจมึงแล้วกูเข้าใจมึงแล้วกูขอโทษนะกูขอโทษได้ไหมล่ะกูขอโทษคือ กูเข้าใจมึงแล้วนะ
เออ
กูขอโทษต่อไปนี้กูจะไม่คิดแบบนี้
เมื่อกี้กูลืมบอกมึงไปข้อหนึ่ง
อะไรวะ
นโยบายกฎหมายของประเทศออกมาใหม่ว่าคนที่ไปนายหน้าพาไปซื้อรถต้องจ่าย 3% ของค่ารถแต่ว่าเดี๋ยวกูลดให้เหลือ 2% ก็ได้ถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนกูกูไม่ลดให้เดี๋ยวมึงค่อยโอนให้กูก็ได้
กูขอโทษนะเดี๋ยวกูโอ้อะไรเดี๋ยวกู
แล้ว เดี๋ยวค่าเบียร์กับค่าหมอนวดใครจ่ายวันนี้
ก็เดี๋ยว กูไปด้วย
โอเคกูนี่ ทาเพื่อขนาดนี้ทำไมเพื่อคิดแบบนี้
ขอโทษกูขอโทษได้ไหมล่ะเพื่อน
เอาอันนี้กูขอพิเศษนะ
ได้มึงก็จับกระแสอยู่แล้วนี่